สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับช่องของเกษตรก้าวนําทางนะครับ เรายังอยู่ที่ชัยภูมิ <laughs> เหมือนเดิมนะครับผู้ชมนะแต่ว่างานจบไปแล้วเมื่อคืนนะครับงานจบไปแล้วนะครับนะก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อากาศที่ดีมากวันนี้นะครับ <laughs> เป็นวันเป็นวันที่มีอากาศดีมากเลยนะครับก็เมื่อวานก็ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามานะครับนะหลายท่านนะครับเยอะนะครับ ถนนนี่ แทบไม่มีที่เดินนะครับนะผู้ชมนะก็พากันมา หาดูไม้แปลกบ้างไม้ ไม้ผลบ้างไม้อะไรบ้างที่เอาไปปลูกกันนะครับนะก็ไม่มีเวลาเลยที่เมื่อวานนะครับนะก็วันนี้ก็ เป็นวันเก็บตกนะครับผู้ชมนะคะก็เราจะอยู่อีกสองวันนะครับนะอยู่อีกสองวันเพื่อเราจะไป ต่อที่ขอนแก่นนะครับนะมขขอนแก่นนะครับนะขอนแก่นเตรียมตัวนะจ๊ะ <laughs> อ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะผู้ชมครับท่านใดนะครับนะ FC ที่อยู่แถวชัยภูมิหรือว่าใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับท่านใดยังไม่ไม่ได้เข้ามานะครับนะสามารถที่จะเข้ามาได้ครับผู้ชมครับนะครับนะร้านนายเกษตรก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับนะ ร้านหลายๆร้านก็ยังอยู่ครับผู้ชมครับนะก็มีบางร้านที่เก็บไปเมื่อคืนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก็แล้วกันว่ามีร้านไหนบ้างนะครับนะแล้วก็ ของนายเกษตรมีอะไรบ้างไปดูกันครับ มาครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่นะครับเรายังมีอยู่นะครับนะ ต้นไม้เรายังมีนะครับนะ นี่ครับตัวนี้เป็นร้านของนายเกษตรนะครับนะนี่ตรงป้ายนี้เลยนี่นะครับนี่นี่นี่นะครับ สวนเกษตรพันไม้อุดรนะครับนะตัวนี้นะนี่เลยนะครับ นี่ตามช่องนี้นะครับนะอ่ะของเรายังที่ยังเหลืออยู่ก็คือ ดาวเรืองก็ยังอยู่นะครับนะดาวเรืองฝรั่งเศส มีดาวเรืองไทยนะ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับผู้ชมครับนี่นี่นี่นะครับแล้วก็ ผีเสื้อมีนิดหน่อย มีดอกเบญจมาศนะครับนะ เบญจมาศเป็นถุงนะครับตัวนี้นะแบบนี้นะครับ มีหลายสีเลยนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะเบญจมาศนะผู้ชมนะนี่นะ เนี่ยแล้วก็จะมี เบญจมาศที่เป็นฟอร์มกอก็มีนะนี่นะ เป็นฟอร์มกอนะครับ มีกระหล่ำปูเล่นะ ปูเล่ก็ยังเหลืออยู่นะครับนะนี่หน้าวัวนะครับนี่หน้าวัวนะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นดอก อมรเบิกฟ้านะอมรเบิกฟ้ามีสีแดงสีชมพูแล้วก็สีขาวนะครับนะก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่นะ มีม่วงมงคลนะครับยังเหลืออยู่นะครับนะดอกอินทวานะครับก็ยังเหลืออยู่กุหลาบพันปีเหลืออยู่หนึ่งกระถางนะครับนี่นะ เหลืออยู่หนึ่งกระถางครับผู้ชมครับกุหลาบพันปีนะครับนะ ตัวนี้จะเป็น มังกรครอบแก้วนะครับมังกรครอบแก้วเราจะมีอยู่สองสีนะมีสีชมพูกับสีขาวนะครับนะนี่นะ แล้วก็จะมี ชบามาเลนะครับนะนี่นะฮะชบามาเล ยังเหลืออยู่นะครับนะ นี่เลยตัวท็อปของเรานะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่หกกระถาง เหลืออยู่แค่หกกระถางเท่านั้นนะผู้ชมนะตัวท็อปของเราเลยตัวนี้นะครับนะ ซึ่ง ที่นี่นิยมมากนะครับนะนิยมมากนะครับนะเพื่อสุขภาพนะครับตัวนี้นะสามารถทานใบนะครับนะเอาไปทานใบนะครับนะหรือว่าเราจะเอาไปปั่นใส่ กับน้ำผลไม้กับพวกผลไม้หรือว่าผักรวมอะไรก็ได้นะครับตัวนี้นะชมนะนี่นะฮะ นี่เลยนี่เลยนี่ครับเหลืออยู่แค่นี้นะจ๊ะถ้าท่านใดอยากได้นะครับเข้ามานะฮะ นะครับ นี่สวยมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเก๊กฮวย เก๊กฮวยนะครับตัวสีขาวตัวนี้ดอกใหญ่ตัวนี้เป็นตัวของพระราชทานนะผู้ชมนะนะเป็นตัวใหม่พระราชทานนะครับนะเก๊กฮวยดอกขาวตัวนี้นะครับนั่นนี่นะนะฮะราคาไม่แพงครับผู้ชมครับตัวนี้สามารถที่จะเก็บดอกเอาไว้ตากแห้งชงชาได้นะครับนะตัวเก่า ส่วนของตัวเก่าจะเป็นสีเหลืองนี่ฮะ สีเหลืองเนี้ยก็เป็นเก๊กฮวยเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเป็นตัวเก่านะครับไม่ใช่ตัวใหม่นะผู้ชมนะตัวที่เราขายกันในท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละครับนั่นนี้นะนะครับมีทั้งใหม่และเก่านะครับนะมาให้ท่านผู้ชมได้ลองกันนะครับนี่นะ นี่นะครับ ถ้าได้สนใจก็เข้ามานะครับนะ ส่วนของมะยมด่างก็ยังมี เอื้องไม้หน้าด่างก็ยังมีตัวนี้ มีดอกลาตีด้วยนะฮะผู้ชมนะ มีดอกลาตีด้วยนะนี่นะ นี่ติดราคาไว้เฉยๆแต่ว่าไม่ได้ขายราคานี้ <laughs> อ่ะมีดอกแล้วตัวนี้หอมมาก ตกตอนกลางคืนมาหอมมากๆเลยดอกลาตีนะผู้ชมนะตัวนี้นะถ้าใดสนใจนะครับนะก็สามารถที่จะมาเลือกชมได้นะครับ ส่วนของกุหลาบก็ยังมีอยู่นะฮะนี่ ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว ท่านใดอยากจะเก็บสะสมไว้ได้นะกุหลาบนะครับตัวนี้นะผู้ชมนะ มีทุกสีทุกสายพันธุ์นะครับ <laughs> ทุกสายพันธุ์นะ <laughs> มีดอกเล็กด้วยดอกหนู มีกุหลาบดอกพวงกุหลาบดอกใหญ่ มีโรเซีย มีกุหลาบมอนนะครับนะนี่นะ ถ้าใดสนใจนะครับกุหลาบเราก็ยังเหลืออยู่นะฮะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นสาลิกาลิ้นทองตัวนี้ สาลิกาลิ้นทองจะมีสองแบบนะครับนะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็จะมีสาลิกาลิ้นทองด่างมีดอกมะลิชบาตัวนี้ม่วงมงคลนะครับ ไม้แปลกไปหมดแล้วนะไปเมื่อวานหมดแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเทียนฝรั่งนะคือหรือว่ากุหลาบฝรั่งนั่นแหละนะครับจะเป็นสี สีส้มนะครับ เนี่ยส่วนร้านของนายเกษตรก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าอยากเก็บตกได้เลย หรือว่ามีบอนสีอีกนิดนึงนะครับนะบอนสีเราก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่บอนสีเราก็ยังเหลืออยู่นะผู้ชมนะ ราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆนะครับนะมาเลือกเอาได้เลยนะครับ ส่วนของร้าน เอาละบัดนี้ เราจะมาหาดูร้านแล้วนะ <laughs> นี่ ร้านบัวของเราก็ยังอยู่นะครับเรายังอยู่ด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกัน <laughs> นี่นะร้านบัวของเรายังอยู่นะผู้ชมนะส่วนของกล้วยไม้ก็ยังอยู่ถ้าเป็นต้นไม้ตอนนี้ยังไม่เก็บ นะเรายังไม่เก็บครับผู้ชมครับส่วนไม้ผลอยู่ตรงนี้นี่ทางพ่อนี่เห็นไหมฮะ นี่ เราจะเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูชัดๆจะได้ดู <laughs> อ่ามาดูครับนี่ห่วงคามก็ยังอยู่นะยังมีอยู่นะครับผู้ชมนะ นี่เอาไล่เข้าไปไล่เข้าไป นี่มาดูนี่นี่เจ้าของสวนทั้งหมดเลยนะผู้ชมนะนะครับ นี่นะ ไลฟ์สดเลยนะครับ อัดวิดีโอด้วย ไม้ผลตอนนี้เราก็ยังมีอยู่นะครับอยากได้แบบไหนอยากได้อะไรมาสอบถามได้นะครับนะ ราคาก็ไม่แพงแล้วล่ะเออ <laughs> ยาวไปถึงนู่นเลย ตามที่เราออกคลิปแรกนะครับไปถึงตรงนู้นนะครับนั้นยังอยู่ทุกร้านเลยแล้วก็จะมี ร้าน ร้านบางร้านเขาก็จะไปแล้วฮะนี่นะ ร้านกัญชาไปแล้วไม่ต้องมานะครับตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมนะครับท่านใดอยากได้ก็โทรไปกันแล้วกัน <laughs> กัญชาไปแล้วนะผู้ชมนะไปเมื่อคืนนะฮะ นี่นะขยายมาเป็นต้นต้นไม้แล้วนะครับ ส่วนของมะพร้าวมีนะ นี่นะฮะ ร้านต้นไม้ของเรานะครับนะ นี่นี่นี่มาทางนี้ ตรงนี้เป็นร้านสาวสวย นะครับ ถ้าใดสนใจแบบไหนก็มาถามได้เลยนะครับนะต้องการอะไรนี่ กัญชงกัญชา นะครับ มีแบบ มะม่วงที่ติดดอกแล้วก็มี นะครับ อยากได้ป้ายของแม่ค้าไปก็ได้ขอเอานะครับนะย่านจำไม่ได้นะ <laughs> ซื้อ ทุเรียนเรายังมีอยู่นะครับนะมีตั้งแต่ใช้ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยนะท่านผู้ชมครับนะฮะนี่นี่นี่ มาจนถึงโค้งตรงนี้โอ้โหไปเยอะแล้วนะตรงนี้ไปเยอะนะเพราะเมื่อวานเข้าเหมาไปเยอะเลยครับผู้ชมครับตรงนี้โล่งแล้วเนี่ยนี่เป็นลานแล้วนะเนี่ยสามารถวิ่งเล่นได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ เดี๋ยวเราจะมาด้านนี้อีกหน่อยนี่นี่เห็นไหมฮะ <laughs> พรีเซนเตอร์ของเราเดี๋ยวขอรถไปก่อนท่านผู้ชมครับ อ่า ด้านนี้ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม <laughs> มี ผักสวนครัวนะชมนะนะครับนะท่านใดนะครับอยากจะเก็บผักสวนครัวนะครับมีนะฮะตอนนี้นะ อันยังเกาะแถวนี้เขาเรียกอะไรนะมะกอเหรอ บักกอนะครับผู้ชมนะบักกอนะตอนแรกๆผมมาก็ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่หรอกนะครับนะเพราะว่า เราไม่ได้เรียกแบบนี้ <laughs> อ่ะอันนี้มี ดอกอะไรนะ อันอันนี้อ่าแคแคขาวหรือแคอะไรพี่ แคขาวนะจ๊ะมีสาระแหน่นะครับกุหลาบพี่เขาก็มีนะนี่นี่กุหลาบก็มีแล้วก็จะมีดอก พวงแสกเหรอพี่ใช่ไหม
ทองอุไร
โอ้ทองอุไร นะมีทองอุไรแล้วก็พวกไม้แขวนนี่นะครับผู้ชมนะปุ๋ย อู้มีทุกอย่างเลยนะครับหน้าดินก็มีพิษมอสก็มีจะเอาเป็นปุ๋ยเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่จัมโบ้เลยก็มีนะครับ มีมะเขือ มีโอ้ยุแยะสารเนสารเนมีฮอดนี่นี่ผักกระแยงนะครับ <laughs> มาเลือกหาชมเอากันได้นะผู้ชมนะนะครับนะหยิบเยี่ยมก็ได้นะครับ นะแม่ค้าใจดีตรงนี้นะครับนะ นะฮะ ส่วนของเรื่องราคมราคาแล้วก็คุยกันเองกันแล้วกันนะครับผู้ชมนะนี่ดอกไม้ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ไม้ผลนะครับนะเป็นมะม่วงมหาชนกนี่นะครับนะร้านนี้เก็บแล้วเหรอ ไม่เก็บมั้งแต่ว่าคนเหมาไปเยอะครับผู้ชมครับนี่โล่งหมดเลยนะแต่ปกติเราจะเต็มถึงขั้นหลังนี่ใช่ไหมแต่นี่หมดแล้วนะครับนะนี่นะแต่ก็ยังอยู่ครับนะยังอยู่นะครับท่านผู้ชมนะนี่ที่เหลือนี่เราก็ขายนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับผู้ชมครับนะ ติดตามกันอีกทีก็คือมขขอนแก่นกันแล้วกันนะงานเกษตรนะครับนะ ที่ขอนแก่นครับผู้ชมครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นวันที่ยี่สิบแปดนะครับนะ นะฮะงานเปิดวันที่ยี่สิบแปดโอ้นี่กล้วยไม้ตัวนี้สวยมากเลยครับผู้ชมครับออกสีเหลืองๆนะ นี่นะ นี่นี่นี่ นี่นะฝากร้านพี่เขาหน่อยนะครับ <laughs> ดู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 สิขนาดขนาดกวาดบ้านนะกวาดร้านนะ <laughs> แต่งตัว <laughs> โซนเกาหลีไงนะครับโอเคคลิปนี้ต้องลาไปก่อนฮะนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับผู้ชมครับนะอย่าลืมนะครับขอนแก่นรอเลยนะครับนะขอนแก่นรอนะฮะเราจะไปถล่มขอนแก่นกันนะครับนะอ่ะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ